สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้กับผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ธีรภาพปานคล้าย อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อกี้ท่านวิทยากรก็ได้อธิบายถึงความหมายของอาหารแล้วก็สุขภาพรวมถึงคำว่าอาหารเพื่อสุขภาพแล้วรวมถึงการที่ได้พูดถึง ประโยชน์ของการที่เราทานอาหารเพื่อสุขภาพทีนี้อยากให้อาจารย์นะคะช่วยอธิบายหรือยกตัวอย่างเพิ่มมาค่ะว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เราก็จะมาพูดนะครับว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะครับมี ตัวอย่างหรือว่ามีอะไรบ้างที่จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับโดยปกติแล้วที่เราได้อาจจะเคยได้ยินมานะครับในปัจจุบันนะครับมีอาหารคลีนเอยนะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ที่เข้ามานะครับเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
แต่ก็จะมีนอกจากอาหารคลีนแล้วมันก็จะมีอาหารอย่างอื่นอีกนะครับอย่างเช่นอาหารตามหลักโภชนาการ
ค่ะ
นะครับอาหารมังสวิรัติ อาหารแมคโครไบโอติกนะครับ อาหาร functional food โภชนะเภสัชภัณฑ์แล้วก็พวกอาหารเสริมต่างๆ แล้วก็จะมีอาหารตามธาตุนะครับตามธาตุหมายความว่าตามธาตุเจ้าเรือนตามแผนไทยนะครับอาหารตามกรุ๊ปเลือดนะครับซึ่งลักษณะอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการรับประทานอาหารที่แตกต่างกันนะครับอาจจะมีการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารหรือชนิดอาหารที่แตกต่างกันอย่างเช่นอันแรกที่เราพูดไปนะครับก็คืออาหารตามหลักโภชนาการ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอาหารทั่วๆไปนะครับที่เราเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องรับประทานนั่นก็คือหมายความว่าทานให้ครบ5หมู่ นะครับ
ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอาหารหลัก5หมู่ งั้นพูดถึงอาหารหลัก5หมู่ก่อนบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามีหมู่อะไรบ้าง
อ่านั่นสิคะอาจารย์ลองขยาย
อาหารหลัก5หมู่นะครับก็ที่บอกไปมีทั้งหมด5หมู่นะครับก็จะมีพวก อันแรกก็คือ พวกข้าวแป้
ค่ะ
งนะครับอันที่2ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นมไข่
อืม ค่ะ
นะครับอันที่3ก็จะเป็น ผลไม้
อืม
อันที่4ก็จะเป็นผักชนิดต่างๆนะครับและสุดท้ายก็คือเป็นอาหารเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับไขมันนะครับจะเป็นน้ำมันเอยน้ำสลัดเอยหรือว่าถั่วเมล็ดต่างๆนะครับที่ให้ไขมัน อันนี้ก็คือเป็นอาหารตามหลักโภชนาการที่ทุกคนเนี่ยต้องรับประทานเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่เกิดโรคออกมา
อ๋อ
นะครับ จะยกตัวอย่างอีกสัก 2-3 ตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอาหาร ตามอาหารมังสวิรัติอาจจะเคยได้ยินอาหารมังสวิรัติบ่อยๆนะครับก็คืออาหารมังสวิรัติเนี่ยก็จะได้ยินว่าจะไม่ทานพวกเนื้อสัตว์ นะครับแต่ว่ามังสวิรัติเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบอาจจะไม่ทานเนื้อสัตว์แต่ก็จะมีทานไข่
อ๋อพออาจารย์พูดถึงอาหารมังสวิรัติก็เลยนึกถึงช่วงเทศกาลกินเจแล้วอาหารเจกับมังสวิรัตินี่เหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
การกินเจ อาหารเจกับอาหารมังสวิรัตินะครับมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันแต่จะไม่เหมือนกันโดยทีเดียวนะครับอาหารเจมันจะเป็นอาหารที่ไม่ทานเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็งดพวกพืชผักที่มีกลิ่นฉุนอย่างเช่นพวกกระเทียม หรือว่าใบกุ้ยช่ายนะครับที่มันจะมีกลิ่นฉุนแต่ว่าอาหารมังสวิรัติ
อืม ค่ะ
จะงด พวกเนื้อสัตว์อย่างเดียว
อืม
นะครับบางกลุ่มแต่บางกลุ่มก็ไม่งด เนื้อสัตว์แต่ว่าไม่งดพวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างเช่นพวกนมหรือพวกไข่ยังทานได้อยู่นะครับแต่จะไม่งดพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นพืชผักที่เป็นกลิ่นฉุนนะครับก็ยังทานได้อยู่สำหรับอาหารมังสวิรัติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกตัวอย่างสุดท้ายนะครับที่จะพูดก็คือ อาหารตามธาตุเจ้าเรือนอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้างว่ากินอาหารตามธาตุเป็นยังไงนะครับ
อืม ค่ะ ธาตุตรงนี้หมายถึงธาตุดินธาตุน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับธาตุในที่นี้หมายความว่าธาตุตามหลักแผนไทยนะครับก็คือจะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีธาตุทั้ง4เนี่ยอยู่ในร่างกายเหมือนกันนะครับตามหลักทฤษฎีแผนไทยที่เขากล่าวไว้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยจะมีลักษณะเด่นในร่างกายเราเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
บางคนอาจจะมีธาตุน้ำเด่น
อืม
บางคนอาจจะมีธาตุไฟธาตุดินหรือว่าธาตุลมเด่นออกมานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะ
ค่ะ
กล่าวและก็บอกไว้ว่าธาตุแต่ละธาตุเนี่ยอาหารแต่ละชนิดก็จะรับประทานได้ไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกันเพื่อให้ส่งเสริมและก็สนับสนุนธาตุในร่างกายเราให้มันทำงานได้เป็นปกตินะครับไม่เกิดโรคออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมันมีออกมาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับตามเทรนด์ช่วงนี้อาจจะมีพวกอาหารคลีนที่ผ่านมาแต่ในอนาคตอาจจะมีพวกอาหารอื่นที่เป็นเทรนด์สุขภาพอีกก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
การที่จะเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยมันก็ต้องดูให้เหมาะสมกับเรานะครับไม่ควรทานตามเทรนด์หรือว่าตาม เขาเรียกว่าตามกลุ่มคนส่วนใหญ่นะครับให้ดูความเหมาะสมแล้วก็ความสะดวกของเราเป็นที่สุดดีกว่านะครับเพื่อสุขภาพและก็เพื่อร่างกายของเราเนี่ยได้ไม่มีโรคนะครับเพราะโรคที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพให้คิดแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณนะครับในการเลือกรับประทานดีกว่าครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ธีรภาพปานคล้าย เป็นอย่างยิ่งที่ได้สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ